สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k.Diy นะฮะ part นี้นะครับผมเราจะมา ไปขโมยของของฝ่ายศัตรูกันนะครับผม คือ part ที่3นะครับ part นี้ part ที่3นะเฮ้ยโอ้โหโดนระเบิดนี่ไงมีโจรอยู่ตรงนี้โอเคภารกิจของเราก็คือเข้าไปขโมยกระเป๋าในนี้นะครับผมซึ่งมันจะมีศัตรูอยู่นั่นแหละ นั่นแหละนั่นไงกระเป๋าอยู่แถวนี้เรียบร้อยครับได้กระเป๋าฮะได้เวลาหนีแล้วครับ ได้เวลาหนีแล้วจังหวะนี้นะฮะวิ่งหนีนะจะมีตัวตามเรามานะครับผมซึ่งเราจะระวังนิดนึงนะครับผมใช้รถมันจะดีที่สุด ขอใช้นะขอใช้นะ โอเคเราต้องรีบไป ที่ตั้งไงมีตัวไล่เราอยู่ครับเราต้องรีบเอาของที่เราได้มานี่ ไปไว้ในด่านไปไว้ในค่ายของเราเองนะครับผมซึ่ง อยู่ตรงนี้ครับวิ่งไป นี่ไงชนะแน่นอน1 2เรียบร้อยฮะ โอเค มันน่าจะมีอีก ที่หนึ่งเราได้หนึ่งแล้วนะฮะทั้งหมดน่าจะ เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเราลองไปดูก่อนว่า นั่นไงมีอยู่ที่เดิมอยู่ ระวังตกน้ำด้วยนะครับผมเฮ้ยมันลึกว่ะมันลึกจริงๆนะเนี่ย โอเค ระวังรถนิดนึงนะครับผมดูทางด้วยซึ่งมันมืดเหลือเกินตอนนี้ ยิงไปเลยเห็นน้อง นั่นแหละ วิ่งเข้าไปวิ่ง อ้าวอุตส่าห์ขโมยของได้เอาไม้เอาไม้ นั่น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 ศัตรูมาแล้วมันมาแล้วพวกเรา การยิงเลย การยิงเลยโอเค โอเค วิ่งครับ หลบซิกแซกได้กระเป๋า ถือกระเป๋าวิ่งไป มันกำลังจะตามเก็บเราเราต้องรีบวิ่ง รีบวิ่งฮะวินาทีนี้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้แน่นอนมีตัวตามเราอยู่ฮะรีบไปครับ รีบไปมีตัวตามเราอยู่นี่ไงนี่ไง ตรงนี้ใช่ไหม มีแสงมีแสงสีฟ้ามีแสงเอ้า อยู่ข้างหน้าครับอยู่ข้างหน้าตอนนี้เราปลอดภัยฮะยังไม่มีอะไรตามเรามาดูในแมปก็รู้ โอเค ได้เวลา ได้เวลาอุ้ยเมื่อกี้รถวางระเบิดเรียบร้อย ได้3ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ต่อไปน่าจะเป็นด่านที่เรียกว่าเรียกน้ำย่อยมานิดหนึ่งนะครับผม เรียกน้ำย่อยก็คือ นี่ไง เก็บฝ่ายศัตรูนี่แหละ เป็นการปาระเบิดอีกแล้วนะครับผม ซึ่งไม่ใช่ด่านของ part แรกที่เราเล่นนะครับผม ตอนนี้จะเป็น part ที่3นะฮะ ก็คือด่านใหม่นะครับผม โอเค ตอนนี้เราเก็บ มี item ให้เราเล่นนะฮะ มีน้ำนะ ระวังตกน้ำนะครับ ตายนะ เฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้ อ๋อ มีคนยิงว่ะ นั่นไง อยู่ฝั่งนู้นเลย ปาไปเลย ศัตรูอยู่ข้างหน้าเราเลยครับ ซึ่งเราต้องกำจัดศัตรูให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะฮะ อันนี้อะไรวะ ยังไม่เคยเล่นเลย ลูกซองวะเนี่ย ปืนแปลกๆมากครับ ไม่เคยเห็น กระสุนตั้ง500 โอ้โห ลองใช้ดูดีกว่าเว้ย นั่นไง อ๋อ ปืนไฟฟ้า เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่า โอเค ไม่แน่ๆ ไม่แน่ๆ โอ้โห โดนเบียด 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 โอเค รอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ เอ้า โอ้โห โดนเต็มๆฮะ นั่นแหละ เผา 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 ไม่แล้ว โอเค ได้เวลา ไป เอ้า โดน หนีก่อนดีกว่าวะ ไม่ไหว ไม่ไหว นั่นไง รถ นั่นแหละ รถศัตรู เผา ต้องเผาอย่างเดียวเท่านั้น โอเค โอเค จี้ จี้ ไม่แล้ว ไม่แล้ว จะระเบิดแล้ว จะระเบิดแล้ว มันจะระเบิดแล้ว เรียบร้อย หนึ่ง สอง ปาระเบิดไปเลย เรียบร้อยฮะ วิ่ง วิ่งก่อนเท่านั้น เราต้องวิ่ง โอเค ลัดมาเลย ตรงนี้ไม่รู้ที่ไหนก็ไม่รู้ โอเค โอเค ตอนนี้จะบอกว่าฉันได้รถ ระเบิดมาแล้ว โอเค ได้เวลาหาศัตรูแล้วเพื่อนๆเอ้ย ศัตรูอยู่ข้างๆนี่แหละ ตรงนี้ใช่ไหม ยังไง ข้างหน้าเราเลยครับ ข้างหน้าเราเลย มุ่งหน้าไป นั่นแหละ มันกำลังจะวิ่งมา มันกำลังจะวิ่งมา โอเค นั่นแหละอีกคนหนึ่ง เฮ้ย มีคนมาแถวนี้ด้วย โอเค อยู่ตรงนี้ เราจะมุ่งหน้าไป ซึ่งข้างหน้ามีศัตรูอยู่ มันกำลังวิ่งมา โอเค นั่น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 มันมีรถคันนี้อยู่ ระเบิดหลังรถบัสเข้าไป ผู้หญิงเหรอ ลอยฮะ ลอย ไม่ได้เล่นมานานแล้ว ไม่ได้เล่นมานานแล้ว ไอ้น้อง รถคันนี้ฉันไม่เคยขับมันมานานแล้วด้วย โอเค นั่นไงนั่นไงมีอยู่ตรงหนึ่งตรงนี้ โอเค เอาให้หมด เอาให้หมด ไม่หมดไม่เลิก เฮ้ย เยอะว่ะ เยอะจังเลยนะ เยอะจังเลย มันเยอะนะไง โอ้โห เรียบร้อยครับ ได้3ดาวฮะ เป็นที่เรียบร้อย โอเคนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะฮะ คลิปหน้าเกมหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ